วันนี้ก็จะนำเสนอภาษาเหนือวันละกำนะเจ้านะ อ่า ก็บอกไว้เลยนะเจ้าว่าภาษาเหนือวันละคำเนี่ย ทำคลิปขึ้นมาก็เพื่อเอาไว้ฮื้อนะเจ้า ลูกหลานน้องๆเยาวชนรุ่นหลังอีกหน่อยนะเจ้า ที่เปิ้นหันมาใช้ภาษากลางนะเจ้า หรือว่าภาษาผสมผสานระหว่างภาษากลาง หรือว่าภาษาพื้นบ้านนะเจ้า ถ้าว่าเปิ้นบ่เข้าใจภาษากำเมืองสมัยบ่าเก่า ไว้ให้เปิ้นได้ศึกษานะเจ้า นี้เจ้าจะอู้นะเจ้า ภาษากำเมืองที่จะมาบอกวันนี้ก็คือ กำว่า เมือนะเจ้า เมือนะ เมือก็คือสระเอมอม้าสระอือยอยักษ์เอ้ยออ่างนะเจ้า เมือนะเจ้าใจเป็นกำเมืองนะเจ้าในการที่เราจะไปจะมาก็หมายถึงการเดินทางเนาะ อย่างบางครั้งเนี่ยเราไปที่ไหนแล้วเราจะกลับบ้านหรือพลิกบ้านบางคนก็จะบอกนะเจ้าว่า จะเมือละเน้อนะคำว่าเมือคำว่าปิ๊กก็หมายถึงการกลับนะเจ้า หรือนะ บางครั้งก็จะมีคำถามถามว่าจะเมือเมื่อใดตัวจะเมือเมื่อใดก็หมายถึงตัวจะกลับเมื่อไหร่ ตัวจะปิ๊กเมื่อไหร่นั่นเองนะ อันนี้นี่ยังเป็นภาษาตั้งแต่สมัยบักเก่านะเจ้า เมือหรือปิ๊กเนี่ยใจแทนกันได้นะเจ้า มันเป็นภาษาโบราณรุ่นเก่านะเจ้า แต่ณปัจจุบันรุ่นหน่อยนี่ก็ยังอู้กันอยู่นะ พี่บ่ได้เมือเตื้อคือหมายถึงพี่ยังไม่ได้กลับนะ แล้วพี่จะปีกแล้วก็หมายถึงพี่จะกลับแล้ว พี่จะเมือแล้วก็หมายถึงว่าพี่จะกลับแล้วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองคำเนี่ยหมายถึงการเดินทางจะไปจะมาจะกลับนะ อย่างคำว่าเมือหรือคำว่าปิ๊กเนี่ยใช้แทนกันได้นะนะ ปิ๊กบ้านเมือบ้านก็หมายถึงกลับบ้านเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นบางทีคำถิ่นพื้นถิ่นเนี่ยคำท้องถิ่นเนี่ยบางทีเนี่ยอ่ะไปตรงกับภาษาไทยหรือว่าภาษาราชการเนี่ย มันก็จะมีสองคำหรือสามคำนะ อย่างอันเนี้ยภาษาราชการหรือภาษาไทยไอ้บอกว่ากลับนะเจ้าหรือไปหรือมานะสำหรับภาษาเมืองก็คือเมือหรือปิ๊กนะเจ้า เพราะฉะนั้นนะละอ่อนบางคนรุ่นหลังเนี่ยเปิ้นจะบัดใจแล้วบางคนก็อย่าว่าจะกลับแล้วนะ จะปิ๊กแล้วก็ยังมีอู้พ่องนะเจ้า อันนี้นี่จะทำเอาไว้เป็นคลิปนะเจ้าเอาไว้ให้ลูกๆหลานๆเจ้าหำน้อยถ้าเปิ้นสมมุติว่าเจ้าอ่าเจ้า เจ้าเขาไปอยู่แล้วอีหนอก็ให้เปิ้นได้มาดูนะเจ้าว่ากำพื้นถิ่นพื้นบ้านเนี่ย ที่เป็นกำเมืองแต้ๆเนี่ยเปิ้นอู้ว่าจะใดนะเจ้า นี่ก็นำเสนอภาษาเมืองวันละคำนะเจ้าเมือหรือปิ๊กนะเจ้าก็คือคำเดียวกันนะเจ้า ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะเจ้า สวัสดีเจ้า